เฮ้ยเครื่องบิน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 ระเบิด
ซื้อมีปืนอะไรอะตอนนี้
ไม่รู้เหมือนมีตังค์อยู่ 43,000 เลยเนี่ย
จ่าครับผมลืมรหัสครับจ่าผมไม่มีปืนเลยครับจ่า
กด ready กด ready คนเด่น
ระหว่างพันธมิตร
แล้ว นี่ไงมากับระดับเสคุณต้องแน่นอน
ไอ้ด่านนี้เอาได้อยู่ได้อยู่ไหวอยู่
อยู่นี่อยู่นี่ยังอยู่
กูวิ่งตามมึงไป
เข้า
ข้างหน้าพี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตรงกำแพงซ้าย
ทำไมเนี่ย
วิ่งไปครับวิ่งเข้าไปครับตรงไปครับตามรถเลยครับจ่าข้างหน้าครับจ่ามีตัวหนึ่ง
นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ผมพบแล้วผมพบแล้วยิงมันยิงมัน
ผมเข้าป้อมแล้วคุณทีมรถ
โอ้ยมันปืนกดมันปืนกด
ถอยมาถอยมา
ถอยเข้ามา หันซ้ายให้หน่อยหันซ้ายหน่อยป้อมปืนมองไม่เห็นผมมองไม่เห็น จ่าครับหันซ้ายให้ผมหน่อยครับ จ่าครับใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งออกมาครับ
ไม่งนี่สัตว์ควย ข้างหน้าเพียบเลยเฮ้ยมันคานเต็มเลยมันคานเต็มหมดเลยยิงยิงยิง
จ่าครับ ตกไปครับ ป้อมปืนผมมองไม่เห็นครับจ่า
โดน
จ่าครับด้านหน้ามีครับเดี๋ยวผมยิงให้
คุ้มกันด้วยข้างหน้าคุ้มกันด้วย คุณมิวข้างหน้ามีไหมผมจะโผล่หัวไปดูนะ
ข้างหน้าเคลียร์ข้างหน้าเคลียร์ ข้างหลังเคลียร์ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์ด้านหน้ามีตัวหนึ่งครับจานอย่าเพิ่งเอามา
ยิงยิง ยิงเลย
ตายครับ
เออผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วกำลังเสริมมาแล้ว
ยิงอยู่
จ้าจ้าเฮ้ยคุณเดชขึ้นมาข้างๆนี่
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีระวังนะ
มานี่ขึ้นรถถังมาคุณเดช ข้างหน้าเข้าได้ไหม
รถถังมันยิงไม่ได้เลยอ่ะ
คุณเดชต้องคุ้มกันคุณเดชต้องเดินคุ้มกัน คุณเดชเก็บปืนนี่ปืนตกอยู่คุณเดชซ้ายมือเนี่ย
ซ้าย
ปืนอะไร
ขวาขวาขวา
เนี่ย
จ่าครับเดี๋ยวผมออกมามองให้ดีกว่าครับจ่าเลี้ยวซ้ายได้ครับเลี้ยวซ้ายเคลียร์เคลียร์ผมมองรอบๆให้
เก็บไงวะ
ผมออกมาคนเดียวพอครับ
เออ
โอ้โดนยิงโดนยิงขบวนขบวนขบวน
จ่าจ่าครับซ้ายซ้ายจ่าเยอะครับซ้ายเยอะครับจ่า
เพื่อตายอีกแล้ว
โอ้ยผมโดนยิง
ระเบิดระเบิดระเบิดถอย ถอยถอย อ้อจ่าครับด้านบนด้านบน
โดนตายตายตาย รถถังเราถูกยิงรถถังเราเสียหาย
เครื่องยนต์เราเสียหายเครื่องยนต์เราเสียหาย ซ่อมรถด่วน
ข้างบนเยอะมาก
จ่าครับเดี๋ยว
ข้างบนเยอะมาก
ผมเอาไปยิงให้ครับจ่าเครื่องบิน
ผมต้องการคนคุ้มกันรถถังผมจะลงไปซ่อม
กำลังไปสมทบกำลังไปสมทบกำลังไปสมทบ
จ่าครับผมอยู่บนบ้านเรียบร้อยแล้วครับจ่า
เออรถถังเราเป็นเป้านิ่งเคลื่อนย้ายไม่ได้เลยเครื่องเสียหาย
ผมอยู่บนบ้านให้ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง
จ่าครับเอามาเข้าถอยก่อนครับ
เอาเออ
ด้านขวาครับด้านขวา
เราถูกเข้าหลัง
ด้านขวาด้านขวา
ตายแล้วคุณมิว
ด้านซ้ายคุณเดช
ไอ้เหี้ยปีนข้ามไม่ได้ด้วย มาทำไมเนี่ย
ตายหมดยังผมจะมา
ไอ้ผมมีที่ปืน
รถจ่าครับรถถังอเมริกาครับรถถังอเมริกา
เฮ้ยโอ้ย
ผมตายแล้วคุณมิว ไหวไหมไหวไหม
ไว้อยู่ครับจ่า เจอ รถถังเล็กอเมริกาครับกำลังจะไปยึดครองเดี๋ยวนี้ครับ
ผมกำลังไปผมกำลังไป
จ่าครับรถถังสองคันครับจ่า
กำลังไปคุณอยู่ไหนกัน
ผมกำลังจะไป
เอ้ยมัน mark ไงอ่ะมัน mark ไงอะคุณมิว
ฮะกดยิงมาที่ตัวมันเลยครับเดี๋ยวมัน mark เอง
กดเล็งแล้วกด E เท่าที่จำได้นะ
เนี่ยตรงตายอีกแล้วแม่งชาร์จเลย
จ่าครับผมอยู่หลังรถถัง2คันครับจ่าผมกำลังจะยึดของรถถัง
ไม่แบบโคตรกว้างเลยยัดแม่
จ่าครับผมอยู่ใกล้รถถังมากเลยมันยิงผมไม่ได้
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมไม่สามารถผมไม่มีปืนยิงรถถัง หาปืนยิงรถถังมาคุณมิว เราถูกยิง
จ่าครับ ผมไม่อยากยิงมันแต่ผมอยากยึดครองมันครับ จ่าครับ
ยิงแตกไป4-5 คนแล้วผมคิดว่า
ดูเป็นไงผมมีป้อมปืนเท่เปล่าเท่เปล่า
ตีพี่ตีขึ้นมาพี่ตีพี่ตีขึ้นมา
ไหน จักรยานจักรยาน
ไหน ไอ้เหี้ยมึงไปเดินนำหน้าไปเลยบุกไปบุก
ตีขึ้นมา
ไปเดี๋ยว cover ให้
เข้าไป
cover ให้ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
เฮ้ยขวามือขวามือข้างบนข้างบน ไอ้ไม่ข้างบนข้างล่าง
เราโดนยิงเราโดนยิง
โอ้ปืนเฮี้ยแล้วเนี่ยยังขี้โกงเลย
จ่าครับผมได้ปืนต่อต้านรถถังครับ ผมยึดจุด O2 เรียบร้อยแล้วครับจ่า O2 เรียบร้อยครับเราจะไป D1 ครับ ครับจ่าครับ
เรียนอะไร
AC กำลังถูกยิงครับ
อะไร
เอ A4 ใช่ไหมครับตรงไหนครับขอ
ครับ
mark จุดด้วย
แล้วเรียนอะไรอ่ะ
ผมกำลังมาช่วย
คน
ทำการทิ้งระเบิดใน3 2 1ไอ้เหี้ยกูทิ้งเครื่องบินตัวเองทำไมเนี่ย
จ่าครับ
อ๋อ
ขอโทษ
โอ้ยโอ้ยผมโดน
โคตรเร็ว
ผมขอโทษผมไม่ได้ขับเครื่องบินนานมากแล้วทุกคน
อุ้ยตาย
เออถ้าคอมได้ก็
จ่าครับ
อยู่
ผมกำลังจะยึด A4 อยู่ครับ
ว่ามันจะจำวันที่เราอยู่ระยะนั้น
ผมว่าผมต้องเอารถถังไปช่วยวะ
จ่าครับผมฆ่าตัว A4 ได้1ตัวครับ A4 กำลังถูกยึดครับ
16วิทุกคน
Panzer เข้ามาแล้วครับ
16วิ มีรถถังไหมมีรถถังไหม
มี Panzer เข้ามาคุ้มกันเราให้ครับ
โอเคโอเค Panzer กำลัง
ตอนนี้ศัตรูมี 3คนครับ
Panzer กำลังไปอีกคันนึงครับ
จ่าครับ
เฮ้ย D2 เราโดนยึดต่อเนื่องเลยว่ะ
มี
ต่อหน้าครับข้างหน้าครับ
D1 โดนยึดปุ๊บ D2 ต่อเลยยันแม่
เฮ้ยอะไรคือเครื่องบินมันจอดอย่างเงี้ยวะ กำลังไป D2 กำลังไป D2
จ่าครับเข้ามุดทะลุปิดฝาครอบครับปิดฝาครอบด้านขวาตัวนึงครับด้านขวา
เฮ้ยผมโดนยิงหลัง เรากำลังถูกเอ้ยทิ้งระเบิด
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินจ่าครับด้านหลังครับด้านหลัง
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าคุณมิวต้องลงไปยิงอ่ะต้องมีคนลงไปยิง
ไม่ครับจ่า ผมเราโดนเครื่องบินจ่าครับหลังเยอะมากหันปืนข้างหลังครับเดี๋ยวผมคุ้มกันให้
กำลังยึด D2 คืน
เครื่องยนต์พังอีกแล้วเครื่องยนต์พังอีกแล้วหลังเข้าหลังเข้า
เครื่องบินเครื่องบินไม่ใช่ข้างหลังเข้าแต่เครื่องบิน
โอ้โห D2 ยึดไม่คืน
โอ้ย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 
คุณ
D2 เราโดนเอ้ย
ไม่ได้เอาคันยิงว่าปืนมา
โดนยิงโดนยิง
ไอพี่มันกำลังไป DT ว่ะ มันไป DT แล้วตัวหนึ่ง DT ไม่มีคนเฝ้าด้วย
คุณตีคุณเอามาผิดคันคุณตี
พี่นี่มันฉลาด ไป D2 เราโดนยึด D2 เราโดนยึด
คุณตีต้องหารถป้อมปืนอ่ะ ชิบหายละ
ผมได้ปืนแล้วโอ้โห AK คุณมิว
ผมได้ AK เหมือนกันผมได้เหมือนกัน
ได้ปืน เฮ้ยเราอย่าวิ่งข้ามทางอย่างนี้ดิคุณมิว
ฮะ
พี่ดีทีโดนยึดวะ ก็ยัง โดนแล้ววะ
ผมเข้าบ้านแล้วผมชาร์จบ้านผมได้บ้าน
เอ้า เหี้ยเล่นกายชิบหายกู
คุณตี
อยากเอา snipe
ป้อมตัดต่อหน้าอากาศยานเคลียร์แล้วผมเคลียร์ป้อมอากาศยานให้แล้ว
ผมต้องการผมโอ้โหผม ไม่ผมต้องการไอ้นี่เว้ยผมอยากได้ sniper ผมเล่นโหมดรถอย่างอื่นไม่เป็นเลยนะเว้ย
เอา snipe ให้ไหมเดี๋ยวผมตามหาให้
มันไม่มีโหมดนี้ไม่มี snipe น่ะ
ใช่เหรอ
ผมเล่นอยู่ไม่ใช่อ๋อมันไม่ใช่สไนด์วะ
เอ้ยคุณตีแต่มันมีตัวพล snipe ให้เล่นนะ
เพื่อนยิงอะไรวะ
M4 ครับจ่า
ผมได้มอไซค์เด็กแว้น ผมกำลังจะไปแว้น cover me cover me มีมาผมไปช่วยคุณมิว
มาแล้ว
คุณมิวผมเป็นเด็กแว้นผมเป็นเด็กแว้นมาเร็วมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา
อยู่นิ่งๆดิโอ้ระเบิด
เฮ้ยขึ้นมายิงเรายิงเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีเร็วโอ้โหโอ้โห คุณเดช
ฮะ
ผมเป็นพวกรักชาติผมจะไปช่วยคุณเองโอ้มาแล้ว
ผมจะไปช่วยคุณแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเครื่องบินระเบิด กำลังไปช่วยครับกำลังสนับสนุนกำลังไปช่วย
ดัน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 เอ้ยมันมีคนวิ่งมา
มีตัววิ่งมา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 
มีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา
โอ้ยระเบิด
โอ้ ย ยิงเกียดยิงเครื่องบินนี้ก็แม่นจังวะ
จ่าครับจ่าครับทางเคลียร์ครับ
กระสุนจะหมดกระสุนจะหมด
รถถังอ้อมหลังมาครับจ่ารถถังที่20อ้อมหลังมาครับจ่า
อุ้ย
สองคันสองคันสองคัน
ระเบิด
ทีสิบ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 
ที่พี่วะไม่รู้เสียงมาแล้ว จ่าครับผมกำลังจะเข้าดีวันครับ
คุณมิวคุณเห็นผมป่ะคุณมิวเห็นผมป่ะคุณเห็นผมไหม
จ่าครับ รถถังครับด้านขวาด้านขวาเป็นรถถังครับจ่า
ผมอยู่บนรถถังมันผมรอมันโผล่หัวออกมาอยู่
ไม่รถถังมันอยู่ด้านขวาในป่าครับ
โอ้โหแม่งเย็ด
ผมอยู่บนหัวมันคุณมิว คุณเชื่อมั่นในตัวผมเว้ย
คุณอยู่ไหนครับ
อยู่บนรถถังมันอยู่บนหัวมันเนี่ย
ไม่ครับเอาใจอยู่แถวนู้นแล้วครับ
ผมรอรถถังมันโผล่อยู่ผมจะขโมยรถถัง
ไอที่เอโฟโดนยึดขึ้นไปแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยดีวันยึดขึ้นได้แล้ว
เอ้ย
ไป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 
ไป
ไปอ่าไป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 ยิงแม่ง
โอ้ยเฮียเอ้ยโดนระเบิดอีกแล้ว
จ่าครับรถขวาด้านขวาสองคันครับที่12คันครับด้านขวา
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย เอ้ยยิงมันแล้วยิงแล้ว
เอ้ย
เครื่องบิน
เออ
เอ้ย
เฮียเครื่องบินเต็มเลย
คุณตีผมมีไอเดีย คุณสนใจต้องขับไปตลบหลังมาเลย
ไอเดียอะไรครับ
เรา
ไป
จะไปดันตรงเขตเอนอก
เฮ้ยรอคุณเดชขึ้นมารอคุณเดชขึ้นมา
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเอ้ยรถถังใครเนี่ยเอารถถังเพื่อนดีกว่า
เฮ้ยคุณตีคันนี้ไม่แรงพออ่ะเอาเฮีย
เฮ้ยพี่ข้างหลังข้าง
เออ
มันมาแล้วมันดันมา
หลังข้างหลัง
ไหนไหน
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง อยู่นี่ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
กระสุนหมดกระสุนหมดโอ้โหยี่กระสุนปืน
ถอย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  cover เอง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ตรงบ้าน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  เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ขึ้นรถขึ้นรถเติมกระสุน refill refill ให้หมด refill ให้หมด
เฮ้ยเครื่องบิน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 
ก็คือบินอยู่ไหนวะ
คุณเดชคุณเดช
ผม
ปั๊บ
คุณเดชคุณเดชประจำป้อม
หมดแล้ว
ให้ตาย
ป้อมพังแล้วไปขึ้นรถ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 
ป้อมพังแล้วก็ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
คุณเดชอยู่ไหน
คุณเดชตายแล้ว
ไม่ตายสิคุณเดช ผมจะไปรับพวกคุณผมจะรักคุณเองคุณเชื่อใจพวกผมได้เราจะต้องรอด
เชี่ยเครื่องบินเยอะว่ะ
คุณเดชคุณอยู่ไหน
ชิบหายแล้วไม่ตอบเลย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่อยู่ คุณมิวไปกันเถิด
คุณตี จากแผนที่แล้วเราคนเลาะป่าไปแล้วอ้อมไปตลบหลังมันให้ไกลที่สุดเอาเบี่ยงขวาให้มากที่สุดอะ
เฮ้ยมันมีรถมันมีรถมันมีปืน
ไป
นี่แน่เฮ้ยลงลงลง เฮ้ยคุณมิวยิงมันคุณมิว
มันมืดก่อน ผมมาถึงจุดล็อกเรียบร้อยแล้วครับจ่า
โอเคโอเคผมทราบแล้ว
คืออะ
ผมจะลองเล่นเครื่องบินสักตาแล้วกันนะ ผมขอดูก่อนว่ามันปรับยังไง
พี่เดี๋ยวผมพาตัวเล็กไปเซเว่นแป๊บนึง
จ่าครับ
ผมใกล้ถึงแล้วคุณมิวให้ผมทิ้งระเบิดตรงไหนบอกมา
mark ยังไงนะจ่าลืมละ
mark ตรงจุดศัตรู ผมกำลังไปผมมาแล้ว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 ไปแล้ววู้
สวยครับจ่า
อุ้ย อุ้ยโอ้โห อีเคยังโหด
สุดยอดเลยครับจ่า จัดการเครื่องบินศัตรูให้ด้วยครับ
อยู่ไหนฮะ
อยู่บนท้องฟ้าครับ
ผม พบรถถัง รอ refill รอ refill กระสุน
จ่าครับรถถังที่ ไม่เป็นไรครับจ่า ผม mark ให้แล้วจ่า
Standby กำลังไป
ผมโดน sniper ยิง
กำลังไปครับ
รถถังหนึ่งคันครับ
โอเคโอเคโอเครอ reload กระสุนอีก นิดนึงก็จะมาได้แล้ว
จ่าเห็น mark ผมไหม เจ็บ sniper มัน sniper ยิง อุ้ยเพื่อนทิ้งระเบิดแม่นมากอ่ะ
เยี่ย ใช่ใช่ใช่
26วิครับจ่ารถถัง3คันครับรถถัง3คัน
เมื่อกี้ ตรงไหนครับผมจะจอดเครื่อง
วางแล้วครับ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว ยา
เป็นไงบ้างครับจ่า
ขับ ขับยากที่หมายคุณมิ้วต้องมาขับอ่ะเดี๋ยวผมลองจอดให้ขับดูเฮ้ยผม
รถถังรถถัง
โดนยิงผมโดนยิง
รถถังครับรถถังตำแหน่งผม
เอาให้ตายสิจบเกมแล้ว
โอ้ สงครามนี้เราชนะใช่ไหมครับจ่า
เราชนะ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 
จ่าครับ
เป็นการวอร์มครั้งแรกที่แบบ โดนค่าซ่อมไปเท่าไหร่วะเนี่ยผมขอดูก่อนโดนค่าซ่อมไป3,000
ไอ้เย้ยเป็นการวอร์มที่แบบเหนื่อยจริง